สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมสวนโรสแมรี่ของเรานะคะนี่นะคะพุ่มสวยมากนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่นะคะพุ่มแน่นๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ แปลงนี้ทั้งหมดนะคะ อายุประมาณห้าเดือนนะคะ สวยมากนะคะนี่นะคะ ความยาวแปลงของเรานะคะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ สวยทุกต้นเลยนะคะ นี่นะคะ งามมากนะคะ สวยงดงามเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีความยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะคะ สวยมากเลยค่ะ แปลงยาวไปทางนู้นเลยนะคะ ทั้งสองแปลงตรงนี้นะคะ จะเป็นโรสแมรี่ทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ อายุประมาณหนึ่งปีนะคะ พุ่มสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ความยาวนะคะ ประมาณ สี่สิบ เซนนะคะ พุ่มสวยๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พุ่มสวยมากนะคะ ยาวไปทางนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ อายุประมาณ แปลงนี้อายุประมาณหนึ่งปีนะคะ สวยมากนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ